คุยคนละเรื่องเดียวกัน เมื่อหลวงพี่ธุดงค์ออกต่างประเทศ แวะเว้าอีสานกับคนพื้นเมืองตลอดทาง ขณะพระด้วยกันยังหลุดขำ
ปานย่าอยู่ที่บ่
हाँ,
มาจะใส่นี่
तो ये तो बोल रहा है कि हमारे को कुछ नहीं देगा खाने के लिए।
ไปจำศีลได้ยังอยู่บ่ได้ไปวัดไปบวชชีบ่อยู่วัดไม่ซี่หลาย เลย
हाँ हाँ, ये खवाया मैं इसकी तो उस पर बांटा है, चावल दिया, दाल दिया, तेल दिया, सब दिया है।
นะไปบวชบ่ได้ซะบ่
हाँ, तो अभी नहीं बांटा है।
โอ้บวชบ่ได้
हाँ, अभी नहीं कोई दिया।
อาจารย์จะบวชยามใดไปเด้อดงย่างเด้อ
हाँ हाँ हाँ
ไม่ซี่หลาย
การเดินธุดงค์ของพระภิกษุมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เพื่อเผยแพร่พระธรรมของพระพุทธศาสนา ขยายความศรัทธาในพระพุทธศาสนาไปทั่วทุกมุมโลก แม้ว่าภาษาและวัฒนธรรมจะแตกต่างกัน แต่พระพุทธศาสนาเมื่อไปถึงที่ใด ความทุกข์ในที่นั้นก็จะเลือนหายไป เหลือไว้แค่ความสุขในสายธรรม แห่งมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางของพระพุทธเจ้าหลายๆครั้งเราจะเห็นหมู่ภิกษุสงฆ์เดินธุดงค์ออกต่างประเทศ ไปตามถิ่นธุรกันดาร จนหลายคนแปลกใจว่าพระไม่สามารถพูดภาษาท้องถิ่นได้ แล้วจะสื่อสารหรือเผยแพร่พระธรรมอันละเอียดอ่อนได้ยังไง ซึ่งแน่นอนว่าการสื่อสารในตอนแรกอาจจะยากหน่อย แต่หากไม่มีล่ามแปลภาษากันจริงๆ ก็ต้องพยายามไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าใจกันเช่นเดียวกับเรื่องราวนี้ที่เกิดขึ้น ได้สร้างรอยยิ้มได้ไม่น้อย เมื่อเพจ Facebook ที่ชื่อว่าข่าวดัง Facebook ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอของคณะสงฆ์ที่ธุดงค์ไปยังประเทศอินโดนีเซีย และเจอกับชาวบ้านที่มาต้อนรับ และพูดคุยเป็นภาษาท้องถิ่นกับหลวงพี่รูปหนึ่งในคณะ ส่วนทางด้านหลวงพี่ก็โต้ตอบออกไปเป็นภาษาอีสานบ้านเฮา จนดูเหมือนจะคุยกันรู้เรื่อง แต่ดูๆแล้วคงจะคุยกันคนละเรื่องเดียวกันมากกว่าไม่ใช่แค่นั้น หลวงพี่รูปนี้ก็แวะชวนชาวบ้านไปปฏิบัติธรรมในวัดใกล้ๆกันตลอดทาง แต่ก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านจะรู้เรื่องหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ หลวงพี่ก็สร้างสีสัน ทำเอาพระที่เดินทางไปด้วยหลุดขำออกมาหลายครั้ง นับว่าเป็นหลวงพี่สายฮาจริงๆค่ะ
ปานย่าอยู่ใส่ปานย่าอยู่ที่บ่
हाँ,
มาจะใส่นี่
तो ये तो बोल रहा है कि हमारे को कुछ नहीं देगा खाने के लिए।
ไปจำศีลได้ยังอยู่บ่ได้ไปวัดไปบวชชีบ่อยู่วัดไม่ซี่หลาย เลย
हाँ हाँ, ये खवाया मैं इसकी तो उस पर बांटा है, चावल दिया, दाल दिया, तेल दिया, सब दिया है।
นะไปบวชบ่ได้ซะบ่
हाँ, तो अभी नहीं बांटा है।
โอ้บวชบ่ได้
हाँ, अभी नहीं कोई दिया।
อาจารย์จะบวชยามใดไปเด้อดงย่างเด้อ
हाँ हाँ हाँ
ไม่ซี่หลาย
हाँ,
อ่าไปอยู่ปฏิบัติธรรมก็ได้
ठीक ठीक।
เออเออเอาเอาเดี๋ยวมีโอกาสจะว่ากัน ไปถือว่าล่ะดงย่าง
सब का तो फोटो ले ले हाथी ना मानियो के घूर घूर के। <laughs> उसका ले उसका लो फोटो, उसको बोड़ी वाला के लिए फोटो।
เอาเอาไป ใหญ่ ความใจบาป
हाँ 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 हाँ।
บวชชี ดงย่างแล้ว กำลังเห็น ไปใส่ โอ้ สิไปวัดเวฬุวัน สิไปเวฬุวัน เลี้ยงงัวหลายโตบ่คือมีเฟื่องหลาย
धान वाला चावल के करवाना।
เอาเดี๋ยวมันสิคำไปก่อน เดี๋ยวมันสิคำ ก็สิมันข้างบนบ่ได้ไปหรอก ไป ให้บุญน้ำหลายๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ เดี๋ยวบุญน้ำหลายๆ ของเฟื่องพ่อใหญ่บ่ โอ้ อะ สาธุฮู้ หน้าตาคล้ายๆกันอยู่ในห้องนี่กันนะ
खाने को नहीं मिलता है, समझ हम लोग तो कमाते हैं तो खाते हैं।
ว่า อืมนี่บ่เฮือนบ่เนี่ย โอ้ ฮะ ได้บุญน้ำหลายๆไปเลยยายเด้อ สาธุ ได้บุญน้ำกัน พี่น้องร่วมโลก
मुर्दा पैसे का जीवा निकाल दी तो।
ไหนอ่ะ
हाँ
ทั้งที่มันไกลบ่
गाड़ी निकलन बांधते गाड़ी घोड़ा
ทั้งที่ไกลกว่า
वही रहिया राजीव जी तो धरा से ऐसे पहले
นะบ่เป็นหยังดอกซุมนี้มักยาง
जान लेने अब की बनबो।
ไกลก็บ่เป็นหยัง ไปได้ยายเด้อเดี๋ยว แสดงว่า เนาะ ต่อไปต้องพากันทำหมันหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวครอบครัวเยอะ เดี๋ยว
ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวดอท
ลูกหลานเยอะ ครอบครัวยากจน
คอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ